ตั้งแต่ทำสวนมาผมว่ามันตอบโจทย์ผมได้ 100%
ชอบตรงที่ว่าแค่คู่นี้เราก็ไม่ต้องไปใช้อย่างอื่นหลายตัว5ตัว7ตัวอะไรต้องมาบวกเพิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องเกษตรกร ผู้รักการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตของพืชที่ท่านปลูกอยู่สวัสดีครับพี่ยาครับ
สวัสดีค่ะชื่อณัฐยาชมชื่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ต้อมครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อพิสุทธิ์สุขจิตครับทำสวนมา 20 ปีแล้วครับ
เราปลูกอะไรครับที่นี่เป็นหลัก
ก็ทุเรียนหมอนทองค่ะ
มีสักกี่ต้นครับที่นี่ฮะ
ประมาณ200ฝ่าๆถึง300ค่ะ
ที่ผมดูเนี่ยต้นใหญ่มากเลย อายุเท่าไหร่แล้วครับส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะ20ปีขึ้นค่ะ
อ
20
แล้วก็
ืม
ปี
มี10กว่าปีบ้าง
10กว่าปีบ้างที่เริ่มใช้น่ะ เรามีปัญหาอะไรครับ
หลังเก็บเกี่ยวลูกแล้วคือใบเขาโทรมต้นโทรมมากแล้วก็ใบเป็นก้านไม้ฝาดอะค่ะ
อะไรที่มาแรงที่สุดตอนสมัยที่เรายังไม่เจอคู่หูเนี่ย
ต้นก็เน่าเยอะ
อย่างรามีไหมคะ
มีค่ะมี
มี
ถ้าเราบริหารจัดการที่ไม่ดีเนี่ยต้นเน่าต้นป่วยเนี่ยคือเป็นปัญหาหลักและปัญหาใหญ่สำคัญกับต้นทุเรียนอยู่แล้ว
พี่ทำยังไงกับมันเริ่มต้น
ฉีดผมก็ฉีดอย่างที่เขาบอกฉีดต้นฉีดใบฉีดแผลฉีดอุตลุดเลย
พอเราใช้ไปเราเริ่มใช้ยังไงครับตอนนั้น
ใช้ฉีดลงดินก่อนเลยครั้งแรกค่ะ
อืม
หลัง
ก็ 2
ฉีดลงดิน
จากเก็บเกี่ยว
ตุก ค่ะ2ใช้เพิ่มอีก1เท่าอะค่ะ
ก็คือ2 ชุดนั่นเอง
หมายถึง
2 ชุดแล้วก็พออีกสัก
สองชุด
3-4 วันก็ฉีดใบฉีดต้นนะคะ
อ่า
เวลาติดผลหรือติดดอกก็ค่อนข้างจะติดง่ายแต่ของผมติดทุกรุ่นเลยนะเขามีบางรุ่นรวมแต่ของผมติดทุกรุ่นเลยตั้งแต่ทำสวนมาผมว่ามันตอบโจทย์ผมได้ 100%
ชอบตรงที่ว่าคือแค่คู่นี้เราก็ไม่ต้องไปใช้อย่างอื่นหลายตัว5ตัว7ตัวอะไรต้องมาบวกเพิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ปีแรกที่เริ่มใช้ พอเราพ่นแล้วเราเห็นอะไรชัดเจนที่สุด
ต้นคือใบเขาก็สมบูรณ์ขึ้นค่ะ
3 ปีที่ผ่านมานะเรารู้สึกว่าต้นมันแข็งแรงขึ้นไหมครับผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมอย่างไร
แข็งแรงขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นคือสภาพเขาสมบูรณ์ค่ะดอกเขาจะดกดีทุกปีเลยตั้งแต่ใช้มาค่ะ
แต่มองดูสภาพทุเรียนแล้วเหมือนเดิมแต่ผมว่าน้ำหนักมันขึ้น
แต่นี้เดี๋ยวดูนะพี่ต้อมคาดการณ์ไว้ปีนี้เท่าไหร่จากที่เห็น
นั่นแหละ
รู้สึกว่าดกมากเลยเนี่ยค่ะพี่ต้อมบอกว่าไว้ต้นหนึ่งเท่าไหร่เป็นร้อยอ่ะเป็นร้อยอะค่ะเนี่ย
เป็นร้อยเป็นร้อยครับเป็นร้อยครับจากต้น50-60ปีนี้ผมว่าเป็นร้อย
ใช่ค่ะเป็นร้อย
ปีหนึ่งก็ไม่เกิน20 ตัน20 กว่าตันอย่างเก่งแต่คาดการณ์ปีนี้ผมว่าผมเอา40 ตันผมว่าเกิดจาก ชุดนี้แหละครับ
ชุดนี้นะครับ
อืม
ครับเพราะผมคือแต่ผมใช้แล้วคือผมใช้จริงๆไม่ไปสลับซับซ้อนกับตัวนู้นตัวนี้จะได้รู้ว่าเขาดีจริงไหม
อ๋อไม่ได้สลับ อ๋อ
ให้ลองใช้ดูนะคะมั่นใจเจ้าตัวเองใช้มาเองคือมั่นใจมากค่ะแล้วต้นไม้ก็สุขภาพดีคนใช้ก็สุขภาพดีขึ้นแน่นอนค่ะ
อืม
ผมอยากจะฝากไว้สักนิดนะ
ค่ะ
คือเราทำสวนอ่ะผมทำด้วยจิตวิญญาณ
อืม
ในเมื่อเราเห็นต้นไม้แล้วกลับมาฟื้นแล้วมีความสมบูรณ์แค่นี้ ความสุขมันก็มากับครึ่งกับข้อแล้ว